อ๋อเอาละไม่กลัวเหรอลูก ตุนเตอร์เขาจะใช้ขยังตุนน้องโก
ใช่ใช่
เลยโดนแน่ มาเจ้า กันกัดเอ้ย กันจัดเออ ใส่รอบสี่เลย โดนแน่
อะไรมึงจะเวีย
โดนแน่กี่ไร
ดอกอ้อมนี่เร็ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อาลาคีดอ้อไปไหนลูก เอาเดิน
วัน
โอ้ดอกเงินดอกเงินโอ้พ่อขอโทษลูกพ่อพูดผิดลูก ไปไหนกันโอ้
ไม่ดอกอ่อนนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับผมอาลาขี่ไปดีๆลูกเดี๋ยววันหลังพ่อพาไปขี่ชื่นใจเร็วๆ อาลาขี่ดอกเงินได้อาลาต้องขี่ชื่นใจได้
อ้อมมาเวีย ถ้าเรียกดอกเงินนี่มาเวีย
ตื่นใจหนุนแดง ตื่นใจ
เวีย
น่ารักแท้
เวีย
ทั้งควาย
เรียกดอกเงินไม่มาต้องเรียกดอกอ้อมมันจะมา
น้อยทั้งคนขี่ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่พรปวีนะครับผม
ชื่อดอกอ้อเนาะ
เอาอาลาขี่ไปดิลูกเอาดอกอ้อมไม่ไปแล้วลูก
กินยาก่อน
อาลาขี่ไปดิดิ
ดอกเงิน
โอ้ดอกเงินเออดอกเงิน
ดอกอ้อ ดอกเงิน
ขี่ไปดิเราขี่ไปดิ
ไม่กลัวหรอกนักเลงเอง
น้ำลายคือใจดี
ตุลาก็เรียกตุกปาก
ขี่วะตุน
ว้านี่รถตุ๊กจักร
ลูกกระตุก ลูกกระตุกพี่น้องโอ้ บ่เจ็บบ่เจ็บ ไปอีไปอีไปอีก็งามไปอี โอ้ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ ไม่สูงโอ้อะไรจะขี่ชื่นใจได้ยังไงลูกแบบเนี้ย
กระหายก็หาดึกให้น้องกลุ้เลย
ฮะ
นี่มอเตอร์ไซค์นัดไล่สดเนาะ กระแตกกลุ้ปี
ตุนซอตุนเอามองซอ อาลามาอยู่กับพ่อมาอาลาไม่ต้องขี่แล้วลูกอาลาขี่ไม่เป็นลูก เอาก็อาลาบอกว่าอาลาเก่งไงลูก ซื้อขนมป่ะมา ขี่อยู่เลย
ร้อย ร้อย
ไม่ล็อกคนเก่งที่เล็กตกพี่น้องว่าเจ็บดอกนี่มาแล้ว
ร้อย
โอ้พอของแท้แล้ววันนี้
ร้อย
เจ็บไปลูก
ไป เดิน
โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไป ไป
คนได้ คนตัวใหญ่กว่าควายนะครับผม
ให้กินตรงนี้ก่อน
เยอะเยอะเยอะ
ไป อะไรลงอะไรเดี๋ยวให้พี่ขึ้นนั่น ตรงนี้มีหญ้าเยอะขึ้นก็จะ เจ็บเลย
ตัวเยอะเยอะ
ไม่ล้างหักหรอก ควายมันอ้วนขนาดนี้
ขึ้นได้ไหมลูกขึ้นได้ไหม
ไม่หนูกระตกอีก
อะไรนะ
หนูกระตกอีก
ไป
ลูกก็ตกอีกว่าพ่อขอโทษ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่อยากเอาไปแล้ว
ไม่เพียงหายครับไม่เป็นไรนะครับ
ยายกันเลยใจแม่
เอาตุนมาจับพืชผลอาตาเจียวเลยไหม
ตาขึ้นเลย
เชื่อ
ตุนจะเตอะมัง โอ้โห
ไม่ตัวเคย
ควายตัวเดียวขี่ได้หลายตัวพี่น้อง
นาเดีย
อ่ะไอ้เงี้ยอ่ะ
ตัวเคยแกล้ง
ทำเป็นไหม
เอาแม่กระเตอะจุบะ
ตูนนะ นาเดียตูนเคยแกล้งหนูให้เราขึ้นควายตอนเวลาไปเลี้ยงแล้วเขาก็ตีควายควายวิ่งหนูตก
ฮะ อ้าวตอนไหน
ก็มันเดินช้าเนาะ
วันนั้น ขึ้นควายตกเขาตีพี่แจ๊คก็ตีควาย
โอ้เมื่อกี้ โอ้
ก็ไม่ได้ตีควายหนูก็ตีควายคนอื่น
เมื่อกี้
แต่ว่า
ตีดูเมื่อกี้ไหน
อุ้ย ดูนะ มาเร็ว
คลองจีเลยล่ะคลองจีเลยล่ะ
ลอย เนี่ย ไปชวนเอาเบียร์เลย
ตีเลย
คลองอ่ะล้างหุ่นออกละเยอะ บอกเพื่อให้ว่าหลอกกูเยอะ
นั่น
บอกหุ่นกี่ละ
เบียร์ออกไม่ออก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เมื่อจะสั่นเลยนะครับ
กลาง
อะไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวดอกเงิน
โอ้มาเร็วมาเร็วแง
ควายขาแบบพี่ตาเด้อ
เหยียบเล็บอีกนั่น
มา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 
ทำอะไรกันครับ
เอามาเดี๋ยว
นี่ไง
เอาไปเจพี่
ตอนแรกเวียขี่
ตาเวลาขึ้นต้องรู้จักงานวิธี
ตูนเลย
อย่า
เนี้ยให้มันเดินเองได้พี่รู้จักทำแล้วพี่ขึ้นควายบ่อย ตอนเด็กๆอ่ะตีมันวิ่งพี่ก็ไม่ตก
เฮ้ย โดตีมันให้มันไม่เดินจะเอาไฟ
เบียร์มานี่เบียร์
ตัวเล็กจัง
นี้เดียว เกียร์
โอ้ไม่เล็กนะครับผม
เออให้มันชื่อโดโอ้ดีกว่า
คนตัวใหญ่นะครับ
หาจูงควายเร็ว
มา เวีย
นักเรียนนี่เบียร์ กลองอีโดโอ้เนี่ย เบียร์ขี้ควายนู
ไป โจนให้ถ่ายด้วย
เบียร์ขี้ควายนูนี่
โอ้มาเวียมาให้เลย
ตาขี่โดโอ้เมื่อวาน
ไปไหม
ไป
ไป
อย่าตีมันเดี๋ยวเราชน
ไม่เดิน
มาเร็ว
ไปเลยไปนี่ไปกินหญ้ามัดพี่บุกกันเลยเลย
ไป
ตรงนี้นะ
ต้นเนี่ย
ไปกินฟางกันเลยเลย
ใจเรื่อง
นี่มันไหนล่ะ
โอ้มันไม่เดิน
เดี๋ยวตามไปตา สวัสดีครับ โอ้มือสั่นพี่น้อง ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ
เอาควายนี้
พ่อไหนจ้าหรือ
อะไรไม่ขี่ลูก
ไม่หนูกลัวตกอีก
ดูตัวตกอีก
ขึ้นกับพี่ตามา ไม่เรียกเฟียขึ้นควายกับหนูถ่ายรูปหาเดี๋ยว เอาเรียกตาไม่อยากเอาควายนี้เวลาเมื่อกี้เดี๋ยวมันขึ้นควายมันตกควายอะพี่
เออไม่เอา
ฝนต
จะให้มันชื่อโดโอ
ก เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับเมื่อวานก่อนตกหนักมากนะครับผม ทุๆละจีจาจากส่งทุ
โอ้ตาอุ้มขึ้น อุ้มแต่หนูจะขึ้นหลัง
นี่พามากินหญ้าตรงนี้แล้วเนาะ
ไม่เป็นไรเรียกขึ้น
ไหนๆจ้าสมมาไหม มากินหญ้าตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวห่างกันเลย นึกปีทำไมเดี๋ยว
มาตรงนี้เลย
ลงตาให้เขากินหญ้า ไอ้หนูไม่กล้าขึ้นตัวนะ กลัวทำไม
โอ้วันนี้
เวอร์เนี่ยกลัวตก
พาควายเดินเล่นนะครับผมเพราะว่า
มันไม่ทำไมตก เกลียดเลย
เวียว่าเวียอยากตอนแรกเวียบอกว่า อยากขี่ควายเลยครับผม แต่มาตกพี่น้อง <laughs> ลูกควาย ตกควาย สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่เสมน้อยบ้านนานะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวมาขึ้นก่อน
ที่เข้ามารับชม
ไม่ให้ดูไดโนเสาร์
ความกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับ
เจ้า ของติ๊กตู
ก็ 1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจดีๆนะครับผม
ไม่ ว่า หลังพี่ตามมา เยอะ เยอะ หลังพี่ตามมา
ไกลไปนะครับ
เออมุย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 
อะไรมานี่ลูก
หมา
น้องเวียมานี่เร็ว
ลูกเลียปากหนูแล้วเอาได้ไงเขาเลียปาก
พาน้องมานี
อะไรเงี้ยเลีย่ปากหนู มาแล้ว
เวียอย่าดื้อมานี่เลย
จะปากขึ้นควาย เฮ้ยจะไปเจ็บกันเลย ขาขึ้นควายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ให้หนูขึ้นกับพี่ต้าลองดู
มานี่นะลูก
ต้องลองขึ้น
มานี่มานี่มานี่อยู่พ่อเลย
มันเล็กด้วย
มาอยู่กับพ่อเลย
ด้วย ดูกล้องก่อน
เราตกลงดี
ตรงลงตรงนั้น
โอ้
ไป หนูกลับล้ม
ทำอะไรคะพี่
บอกเลยตาบอกเลย บอกไว้เนาะ รถดีนะเนี่ยตา
เฮ้ย ฮะ
พูดว่าสวัสดี
ก็แม่ได้ขี่แม่นึกหรอก
20
สวัสดีคุณดู19 คนนะ
แต่เป็นไงนะ
ผมลืมบอกสวัสดีคุณดู19คน สวัสดีครับ คนดู 19คนนะครับ
วัน
วันนี้มาถ่ายคลิป <laughs> เอาควายมากินหญ้า
อ่านดูตาอาตาอ่านเราเสียอ่านคอมเมนต์เหรอ
มันยังไม่เด้งขึ้นมาเลยมีคนกดไลค์แค่20คน
แม่ใส่
แต่มีอากาศว่าตัวเฮ้ยเรื่อง
สุ ย
ไอ้แต่อย่าดามาลุนหินต้นหน้า
สวัสดีจ้านะ
อากาศเปิดทาง
สวัสดีครับ
นักเตะ
สวัสดีครับ ข้างหลัง
นะอจานักเตะมุยเป็นมาปืนเดียวเตะ
เอาละไปต้นอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวมันก็ไปก่อน เอา
สบายดีป่ะคะ คนดูก็
อันนี้มันคือตัวกันใจ
18 คน ตั้งแต่20กลายเป็น18คนแล้วไลค์ก็22
โอเคนะครับ เอาละเดินดูดีอยู่ดีๆลูก
มันกันด้านนี้มัน
นั่งดีนั่งดี
เอง
กัน
ไปอยู่กับพี่ตูนเลยเหรอ อยู่กับ หอยน้อยน่ารักจังสวัสดีครับ
เด้ง
สวัสดีคุณ
เด้งจึงป้ามันจึงป้า
แม่วิมลนะครับ อยู่กับธรรมชาติ อ๋อครับผมหลังเลิกงานนะครับผมก็
มันจึงป้ามันจึงป้ามัน
จากออกจากช่วงข้าวเขียวมาเมื่อกี้นะครับก็หลังเลิกงานก็
อันนี้ก็ดึงขึ้นไป
มาผ่อนคลายบ้างนะครับ
มาล่อมาล่อมันจึงป้ามันจึง
วันนี้ควาญเดียวก็ได้ไปดูควาย แม่ลูกนะครับผม
ป้ามันจึง
อยู่บ้านนะครับว่า
มาล่อมาล่อมันจึงป้า
ไปดูเขาว่าเขาจะขายนะครับควาญเดียวก็ไปดู
มาล่อมาล่อมันจึง
แต่ยังไม่ได้ตกลงกันนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีงบนะครับช่วงนี้ผ่านไปก่อนครับแต่ก็ดูไว้ครับเพื่อหนึ่งครับความชอบส่วนตัวนะครับ เขาขายเป็นคู่เลยนะครับเป็นแม่ลูกนะครับ ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผม อุ้ยมาใหม่ๆนี่ผอมมากนะครับผมแต่อยู่นี่รู้สึกว่าเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะครับ
เด้ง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 
อ้าว แล้วนี่อะไรนี่ตัวอะไรนี่ ฮะ เอ้าแล้วตัวอะไรนี่ลูก ตัวอะไร โอ้ มวนแท้
ยุกตัวอะไรก็จะตามนี้
ตาเฮาขึ้น เฮาขึ้นล่ะ
อะไรมันถอนหมดแล้ว
เงินเงินเงิน ดอกเงินมานี่แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมดอก
ดอกเงิน
อ๋อมานี่เร็วมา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 นี่เร็วมามามาแงะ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  ไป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 
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ไปไป
นี่แนมแล้ว
ไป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 
มานี่เร็ว นี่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 
แงะแงะ
มาหาเวียเร็วมาหาเวียเร็ว เดี๋ยวจะตามไอ้ตุน
ปั่นจูบ
ตูน ล้างนู้ติดโคลนเต็มเลย
อย่าตามเกลี้ยอย่าตามเด้อ
ตูน ตูน
ตาจูบคนไอ้ฮะ
ล้าง
ให้จีนาจีมันเลยเดี๋ยวกูจูบปี
ตูน
ไอ้วิมัดอยู่ไหนล่ะ
ตูนล้างนู้ติดโคลน
ส่วนหน้า ก็เลยบุกดา นี่กินตรงนี้แล้วนี่
พอปล่อยเลย
กินเลยเอาเลย
ปล่อยเลย
มันแดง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 
อีกาบาบ้าอะไรกันนะ
แดง
คลาเสียไอ้ดองลอยเด็กลงแห่งนี้
เด้ง อ่ะทำได้
ตาตะกูก็ชื่อตา
อยู่เฉยๆเล่นเด็กปัญญาอ่อนได้บาย
ตะกูกูขี้ตาแกกูขี้เฮ้ย ก็ไปแกกูขี้ไป
มันเช็ดหลังอยู่
น้ำเหรอ
กีตาร์ของพี่
เวียนเล็กลากพี่ตาหน่อย
เต็มเต็มกาเลย
ฮะลากพี่ตาหน่อย ลากไปทางไปลากไป
ฮันดีดักบนปองนู่นเดียว
เดี๋ยวไม่ลากไป ตู้ลากหนูไป
อนุมาเล่นเรืออนุมาเล่นควายนี่ลูก ฮะหนุ่ย
ลามลามดูว่ามันจึง
ฮะ ไม่หรอ
ในที่สุดที่โคลนก็หายจากหลังไอเหลือไม่ เด้ง เดี๋ยวกูว่าตัวอะไร
อะไรทำไมมันดื้อจังเลยลูก
กูตัวตัดแต่ก็ไม่รู้
ฮะ
น่ากลัวน่าจะประหลาด
อะไรมันเหมือนไดโนเสาร์ไงลูก
ไอ้น่าตอนอะไรเป็นแบบนี้
ไดโนเสาร์เป็นแบบนี้ไงลูก
ลูกก็อยาก
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นำดอกเงินกลับบ้านก่อนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งให้ทางช่องควาญเดีย Elephant Thailand หรือว่าช่องเอ็งลิมะเกียงของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
มานี่ เวีย